สามอ่ะแล้วโกมีสามไม่ใช่เหรอ
สามอันก็ ของเก่าเขามีแม่เขามี
อ๋อของยายอันหนึ่ง
เออ
ที่ยายที่ได้อะไรนะกฐินเหรอ
เออ
เย็บผ้ากฐิน
ถ้าถ้าเราไม่เอาเอ้ยพอแล้ว
เช็ดอีกหน่อย
ถ้าเราไม่เอา ถ้าเราไม่เอาหลักนะ
อืม
เพราะว่า สมัยนู้น ก็บอกว่า แม่มันได้มาจาก ไอ้จุลกฐินน่ะ
อืม
หลวงปู่ศรีให้ไม่ใช่เหรอใครเย็บผ้านะตอนนั้นอ่ะใช่ไหม
เออจุลกฐินน่ะเขาให้มาอาจารย์
ทำงานทั้งวันทั้งคืนนะพรุ่งนี้จะถึงแล้ว
เขาเย็บวันเดียวใช่ไหมล่ะจุลกฐินน่ะ
ทำวันเดียว
เออแล้วอันเนี้ยเราก็ถือว่าเป็นหลัก
อันที่พิระนี่นะ
เออ ถือว่าเป็นหลัก
เป็นครู
เออ
แล้วก็ซื้ออันนี้เอาอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ซื้ออันอันอื่น
เออ เอออันเนี้ย
ไม่ได้ซื้อเลยขอเข้ามาเมื่องั้นเลยโกอ่ะ
โอ้โห
แต่อันนี้นะ
และยันอื่นโกไม่เอาเลยเพราะฉะนั้นยายเชื้อบอกไงว่าอาจารย์เฮงใช้ยันก่อเพชร
เออยันอย่างเนี้ยเพราะ
อ๋อ
แล้วมีตะกอเพชรทั้งหมดเลยสาม
ว่า
โกก็สามอันก็ก่อก่อเพชรหมดเลย
อัน
เออเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเพราะว่า ตามึงจะไปไหนเมียเมียจะเน่ง
ครับ
ตามึงจะไปไหนยังกัด อามยังไม่เอาเลย
ครัว
อืม
ว่าไง เราก็ไม่รู้อ่ะนะ
เราก็เอาอย่างเดียวเลย
กินยาพารา
เออเราก็ดูว่าเออ
แล้วยันอื่นยันอื่นก็มีโกก็ไม่เอา
เออแพ้กัด
อืม
อืมดักดักไว้ก่อน
แม่งโง่อ่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่โง่หรอกเราไม่รู้ต่างหากว่าอนาคตมันจะมีราคาขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
ดักไว้ก่อน
เออ
สู้โกไม่ได้ของโกเขาเก็บไว้เพียบเลยเนี่ย โกเขาเก็บไว้หมดเลย
ไอ้นี่ก็เก็บหมด
โกเขาก็มี
ผมก็แอบ
สองเหรียญ
แอบจำจากโกมาเลย
โกเขามีสองเหรียญเขามีก่อเพชรอันนึงแล้วก็ยันแปดอันนึง
ได้ได้จากโกเข้ามาอัน
โกได้เกาะเพชรและยันแปดเกาะเพชร
ยันอะไรยันแปด
ยันตารางอ่ะ
ยันสี่อะยันอะไรวะ
ยัน ยันสี่ได้ได้ได้เพราะไป หาก็ยวนนะแล้วพาไปดูบอกไอ้
เออ
อันนี้โกได้ค่ะอันนี้ของตะทิว
ทิว
แปดพัน
นี่ แปดพันกี่ปีเนี่ย
โอ้โหนานนมกาเลนไม่ยงนั้นยังไม่มีคนเล่นเลยมั้ง แล้วก่อนนะ
ปีสองศูนย์ได้ป่ะ
ไม่มีคนเล่นเลย
ไม่มีคนเล่นหรอกมีกูเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ เออมีโกนคนเดียว
เราเก็บอยู่คนเดียวก็เลยได้คนเดียวแต่ก็ไม่เยอะสามอัน
อืม
โอ้มันไม่ได้
ไม่เยอะหรอกแหม
ไม่ได้เห็นเยอะ
โหผม
นะไม่ได้มี
ตัวผมเองอ่ะเนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยอย่างเหรียญดำเนี่ยฮะ
ไม่ได้มีเยอะแยะนะ
เหรียญดำก็ได้คนในนี้ ตอนหลังเหรียญขาวอ่ะเขาจะเอาผมอ่ะตอนนี้กำลังจะผ่าตัดแปดแสนห้าโอ้โหแต่ตายไม่ตายไม่รู้ตอนนั้นมันไม่มีกระจิกกระใจกู
แต่
อันนี้จริงพี่ตอนหลังก็ขายก็ขายไปหกแสนห้า
อันนี้ไม่รู้ว่าได้มาจากใครก็ไม่รู้
ครับสวัสดี
จำไม่ได้
อันนี้ของโกเขา
เออจำ
อะอะไรนะครับ
ไม่รู้ว่าเอามาจากใคร
เหรียญตารางโกได้ที่ใคร
เปล่าเปล่าครับ ขาวอีกขาว
อ๋อเฮียขาวจักรยาน
ไอ้ขาว
ขาวจักรยานเขาเอานี่แรกเปิดโลก
เออ เปิดโลกแรกไปสิบอันน่ะเงินน่ะ แล้วจะให้ขายถูก
ไหนเมื่อก่อนอันเท่าไหร่เอง
โอ้ก็ถ้าเทียบเป็น
ห้าร้อยกี่พัน
ห้าร้อย
ถ้าเทียบ
ก็ห้าพันเนี่ย
ห้าพัน
อันนี้ที่เขาว่าเก๊ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยของผมไม่เก๋หรอกบ้า
อ้าวกรรมการเขาบอกจานใหม่ไง
มันไม่เป็นน่ะ
เขาบอกจานใหม่
กูท้ามันบอกให้ล้างตากันดีกว่าวะไอ้เหี้ย
ออกไปไกลเลยนะโกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
ธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ชักชักชัก
ลมขึ้นลมขึ้น
ลมขึ้นแล้วชักเยอะบอกว่า
ขึ้นนะโก
เออบอกว่าล้างตากันดีกว่า
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้แกมาทวงหนังสือมาถามว่าการเมื่อวานเมื่อวานผมไปต่างจังหวัดวันนี้อาจารย์ผมมาทวงหนังสือหนังสือมึงเสร็จหรือยัง วันนี้กลับมาทวงหนังสืออีกแล้ว
ใคร
โก้ดีจะมีใคร เมื่อวานโก้ก็มาใช่ไหมล่ะ
เออ
ไอ้ชายมันปิดร้านไปงานบวชผมไป
เออ
รับแฟนผมพาไอ้พ่อพ่อเขาไปหาหมอ อันนี้สรุปไม่เก๊นะเนี่ยนะ
โอ้ยมันสวยนี่หว่ามันก็เท่สิ
<laughs> ไม่ใช่อันเนี้ย
เออ
จานมันใหม่ไงมันจานมันโอ้โหชัดปิ๊งแล้วเหรียญเนี่ย
เหรอ
ไม่ได้ใช้เลย
ที่โกบอกอะไรนะเป็นเงินที่มันไล่มาจากทองอะไรเหรอที่ว่ามันไม่ดำอ่ะใช่ไหม
เออไม่ได้ผสมทอง
สมัยก่อนผมเคยอ่านหนังสือเก่าเจอนะโกหนังสือเขาบอกมีงานประกวดถึงขนาดแยกกันนะว่าเงินผสมทอง
เออ
รู้สึกจะหนังสือปีสองกว่าของอาณาจักรพระเครื่องมีประกวดในกรุงเทพเขาแยกกันเลยครับว่าเงินเงินกับเงินผสมทองแยกเป็นสองรายการเลยผมเคยอ่านหนังสือเจอครับ
เออ เออ เออ
เหรอ
ครับแยกกันเลยล่ะ
เหรียญพรหมเนี่ยนะ
เหรียญพรหมเนี่ยพี่
เพราะมันจะไม่ดำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูหนังสืออีกทีเพราะไม่ดำครับแล้วมันจะออกเหลือง
มัน
ไม่ติดละไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรจับก็ไม่ดำ
ผสมทองมันก็ทอง
แปลก
ที่อันอันเนี้ยเอามาถามโกงที่บอกไอ้ห่ามันสุกชั่วโมงเลย
อ้าวแล้วนี่โกซื้อใครซื้อในวัดป่ะแถวนี้ป่ะหรือไม่ใช่จะเนี่ยซื้อใครอันเนี้ย
อะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้
โอ้
ว่ะ
โหกี่ปีสามสิบขึ้น
โอ้ยกว่า
โอ้นั่นแหละ
กว่า อันนี้นานมาก
ไอ้ซื้อซื้อก็ไอ้ขาวอ่ะไอ้ขาวไอ้ขาวที่ตายไปแล้วอ่ะ
เนี่ยปีสองสองกว่ามั้งสองศูนย์
อ๋อ
ขาวจักรยาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาวขาวลูกศิษย์นี่ก็อยู่เนี้ยที่
เออไม่ใช่
อ๋อนี่ขาวนี่ขาวเพื่อนตะยอมที่ผูกคอตาย
เออ
เออ
ก็เขาบอกลูกศิษย์วัดสแกมีดปืนรถไม่ได้กินส่วนมากผูกคอตาย
ตายเอง
ตายเองเรื่องจริง
อยากตาย
เฮ้ย
อยากตาย มีดปืนไม่กลัว รถยนต์รถชนไม่ตายผูกคอตาย
อยากตาย
เจ๋งจริง แล้วตกลงจะขายเท่าไหร่ล้านหนึ่งใช่ไหม ขายจริงเปล่าพรุ่งนี้มาเอาตังค์
เอ้ย
ขายจริงเปล่าเนี่ย
ยังไม่ขาย
ยังไง
เอาแล้วบอกจะขายล้านหนึ่งพรุ่งนี้มาเอาตังค์
โอ้ยกู
เหรียญนี้นะ
อะ
เหรียญนี้พรุ่งนี้มาเอาตังค์ล้านหนึ่งวันนี้ธนาคารปิด
ไอ้ ไอ้อีกอันที่ที่อยู่ที่ไอ้เจนนะก็ชัดว่ะ
ชัด เต็มร้อยเลยเหรียญพวกนี้เต็มร้อยทั้งนั้น
เหรียญนี่สวย
เหรียญไม่ใช้ทั้งนั้นแหละ
อันนี้ของแม่ของพี่ละเหรียญนี่เหรียญ
มีเหรียญ มีเหรียญแต่เหรียญของ
อันอันนี้อันนี้ของเออ
เก่าที่โกห้อยอันนี้ของแม่
มีเหรียญของโต้ประสบการณ์เยอะ
อัน อันนี้ของดั้งเดิม
มันใช้
อันนี้ก็คือประสบการณ์
ใช้
เออผสม
เหรียญประสบการณ์
สามหนึ่งสู้กันไง
ที่นาลีโดนอันนี้ป่ะ
เออ อ่า เราแทงเราเออมันแทงมาเด้งเราแทงมันยุบ
ปุ๊บ
หนีกลับมาบวชเนี่ยอันนี้นะ
เออ
อันนี้ก็บวช
เอาของพี่สาวไปใช้เนี่ยอันเนี้ย
เออ
หนีกลับมาบวชขอบวช
เออ ที่บ้านเขามีสองอัน
เออ
ที่อันของเขาอ่ะ
อีกอันอีกอันหนึ่งยันสี่
เออ
อืม
เฮ้ยแปดตานะมึง
แปดตานั้นหายแล้ว
หน้ามันบล็อกขยื่นหาย
มันเลื่อน
หน้าบล็อกบล็อกเขาขยื่นเขาบอกบล็อกขยื่นหาย
เออ และไอ้ลี่เอาไป ห้อยไปห้อยมาหาย
หายหายหายสองเชือกแรกได้คืนไปถ่ายกับผู้หญิง เชือกแรกได้คืนก็เล่าให้ผมฟังไปถ่ายไปทำร่วงที่ร้านร้านอาหารผู้หญิงมันเก็บได้
เออนั่นได้คืนมา
ก็ อยู่โน่นโทรกลับมาที่บ้านบอกให้มาถามหลวงตาทีว่าพระหาย
เออเออ
หลวงปู่ศรีบอกว่าผู้หญิงเก็บได้ผิวดำแดงผมยาวไปปุ๊บนั่งรอเลย ไปปุ๊บเห็นนี่คนที่ใช่เลยนั่งรอเลยเขาให้ไปถ่ายขอถ่ายได้คืน ได้คืนตอนหลังมาใส่กระเป๋า ร่วงหายเปิดไปเปิดมาตอนหลังหายเลยแต่เขาบอกว่าเห็นที่ไหนก็จำได้เนี่ยมันมันบล็อกขยื่น
หาไม่เจอ
เออบ้องมันเยื่อน
แก
แปดตา
มีมีเหมือนแปดหน้าขยับกันนะ
แปดตา เออเออ
แปดหน้า
อาทิตย์หน้ามาได้ก็เท่าไหร่ลังโกสิบเล่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ กูกูเอาไปกูไม่รู้จักไปขายไข่
<laughs> เอาไปแจกดิเอาไปแจก เนี่ยเหรียญนี้นี่นี่ก็ของคนในวัดสแกเหรียญนี้
นี่เหรอ
ครับเนี่ยเหรียญนี้แต่ก่อนอยู่กับผมนี่ผมให้พี่ที่สุพรรณไป
เฮ้ยยังอยู่เหรอ
แต่ก่อนไม่อยู่อยู่กับเขาที่ใส่ตลับเพชรเนี่ยอยู่กับเขานี่ไง
เหรอ
โหแต่ก่อนสามแสนกว่าบาทโกขายไปทั่วไม่มีใครซื้อมีพี่แกซื้อไว้ ให้เขาไปสองเหรียญนะผมอะให้พี่เขาไปสองเหรียญอยู่กับพี่ชายเขาเหรียญหนึ่ง
เหรอ
ตอนหลังเจ้านี้จะขายผมเขามีเหรียญขาวโอ้โหตอนหลังแปดแสนห้าผมจะตายไม่ตายแหละตอนนั้นก็เลยยอมไป สู้เขาไม่ไหว
ไอ้ห่านาคนี่เราไม่เคยเจอเลย
มันน้อยมันไม่มีมีเฉพาะนี่ดีกว่ารูปไข่ดีกว่า รูปไข่รูปไข่เหรียญนี้เขาก็ว่าไม่ดีนะโก รูปไข่เนี่ยเหรียญเนี่ย
โอ้โหสามเปียบ
เขาว่าไม่ดีนะเนี่ย เขาว่าไม่ดีนะจะแท้ป่ะเนี่ย
โอ้ดูแล้วเก๊เลย
นะ แล้วเหรียญเหรียญนี้จะให้ใครเหรียญเนี้ย
นะ
เหรียญนี้จะให้ใครเนี่ยเหรียญเนี้ย แล้วจับฉลากเอาไง
เดี๋ยว อะ
เหรียญใครเนี่ย
เลี้ยงกูอะสิ
อ้าวแล้วโหนึกว่าจำไม่ได้ เหรียญนี้ก็สวย มีโกมีตั้งห้าหกเหรียญอันเนี้ย
มีอยู่อะ เอ้ยไม่มี
ผมว่าอย่างน้อยต้องมีสี่ห้าเหรียญมีฉลุด้วยนะ
ไม่ ไม่ ไม่มี
ก็จะเบิ่มฝากให้ผมตอนนั้นผมว่าต้องโกต้องมีสี่ห้าเหรียญนั่นเนี่ย
ไม่มี
ไอ้ยันเนี้ย
มีสามเหรียญเนี่ยโหมึงตามึงถั่ว โอ้โห
สามเหรียญนี่เหรอ
โอ้
มีฉลุด้วยนะ
เออฉลูสิฉลูกูแทงออกแล้ว
ฉลุยอันก็เป็นสี่อัน
แทงนี่ออกไปแล้ว
เขามีปีกมาด้วย
เออ
โอ้โหโกไปแทงออกนะ
กูตัดกูไม่รู้อ่ะ <laughs> กูไม่รู้เรื่องอ่ะกูไอ้ห่าแล้วจะไปเลี่ยมยังไงวะ
ก็เลี่ยมได้แหมช่างเขาก็เลี่ยมได้โก
ตัวอย่างเลย
โอ้โหหาดูยากเลยนะวันนั้นอันนั้นจะแพงสุดเลยถ้าโกเอาไว้อะ special เลย
เหรอ
special เลยพิเศษนี่อยู่อันนี้อันนี้ของโกอ่ะ อ่าฉลุฉลุฉลุของโกอาจารย์ยันจักร นี่อันนี้ไง
เออ
จานยันจักรด้วย
น่าจะรู้
เขาจะหลุมาแค่นี้อันนี้ใครใครเขาจะหลุเขาจะหลุมาแต่เดิม
ใครจะรู้
เขาฉลุ
แต่เขาไม่เอาเอาปีกออกเขาปีกไว้เขาโก
เออตาองค์
โกแต่ง
ถามตาองค์สิตาองค์บอกไอ้ไอ้นี่นะมึงนะไม่ดี
อันนึง
บอกว่า ห้าพระองค์ <laughs> ว่าเนี่ย
ห้ารูอ่ะ
มันไม่รู้รู้ห้ารู้แล้วกี่รู้ก็ไม่รู้มันมันบอกห้าบอกกูก็ไม่รู้ เว้ยมันยังไงวะ
นี่ยันจักรยันจักร
นะ
อันนี้ยันจักรยันยันจักร
อันนี้ถือว่าต้องแพงนะ
แพงแล้วอันนี้
มีมีองค์เดียวอ่ะเนี่ย
ให้ใครเนี่ยอันเนี้ยแต่องค์องค์แรกสวยกว่า
จะรู้องค์เดียว
อะ
องค์เมื่อกี้จานเยอะๆสวยกว่า
อันไหน
อันเมื่อกี้เนี่ยอันที่จานเยอะๆอันหน้าเนี่ยเลยอันใหญ่ที่ว่าเก๊เนี่ย
อันที่เป็นเงินแวบเลย
อันนี้มันจานอันนี้จานเยอะกว่า
โอ้
อันนี้จานยันสี่
ไอ้เนี่ย
อันนี้ให้ใครเลือกแล้วให้พีระไปอันนี้
ยังไม่ให้มาหรอก
ทำไมอีกอะโอ้โห
โอ้ยกูจะเอาไว้มั่ง
ไว้อะไรแจกไม่ได้แล้วให้ผมก็ได้มา
โอ้ไม่แจกแล้ว
ให้ผมก็ได้
โอ้แจกแล้ว
อันนี้มีอันนี้มีกี่อันอันนี้โกมีกี่อัน
ไหน
เนี่ยออกจากวัดเท่าไหร่สามร้อยหรือสองร้อย
หน้าเล็กหน้าเล็กหรือหน้า
หน้าสี่ยันสี่อ่ะ
ยัน
รุ่นแรกยันสี่อ่ะออกจากวัดเท่าไหร่
แรกของท่าน
สองร้อยไหมหรือสามร้อย
สองร้อย
สองร้อย ออกพร้อมกัน
อืม
โกมีสองเหรียญนะเนี่ย
ไอ้นี้ไอ้นี่บอกว่า
ไม่ได้
ขี้เหร่จะตายหา
ผมไม่ได้
หน้าหน้าไม่สวยพิมพ์นี้พิมพ์นี้ไปแต่ก็ทำหน้านี้ก็เก๊เยอะนะเขาจะทำหน้านี้เก๊
เจ๊เออปลอม
นะ
หน้านี้มันจะเก๊
เยอะ ของปลอมเยอะ
นี่ยันสี่ตัวเริ่มเลย
อันนี้ผมผมว่าจะน้อยมากเหรียญรุ่นเนี้ย
ไอ้นี่น้อย
รุ่นสองรุ่นแรกเออน้อยมาก
น้อยครับน้อยน้อย
แล้วหวงมากเลยรู้ป่ะหวง
ทำทีเดียวเลิกเลยเหรอ ท่านหวงเลย
โอ้โห
เรื่องห่วงไม่ต้องพูดถึง
ข้าไปห้าทียังไม่ได้เลย
ห้าครั้งอ่ะ
เออยังไม่ได้เลยไอ้วันนี้ไม่ดี ไปอีกทีบอกว่าเออ ไม่ไม่รู้อยู่ไหนอะไรเนี่ยก็ว่าไป
อดอด
แล้วแต่ท่านจะพูดเนี่ยนะ
แต่ไม่ให้ว่ากันเถอะ
โอ้ วันนี้วันไม่ดี
แต่ก่อนเนี่ยเหรียญนี้ผมก็เจอ
สรุปแล้วเนี่ยของ
มันไม่สวยผมเลยไม่เอา
ได้จากท่านไปอยู่หมด พวกมาฟ้องเนี่ย
ของโกของโกส่วนมากก็ไม่ค่อยไปไหน
คนมาฟ้องบอกเขาเองเอาพระหลวงปู่ไปขาย เออหลวงปู่เรียกเรียกตัวเองมา
อันนี้ได้กี่อัน
อันเดียวอันเดียว
อันนี้มีอันเดียว มีอันเดียวอันนี้อันนี้หายาก
บอกแกเอา
อันนี้นะ เขาถวายมาสี่อันนะท่า
ถวายส่วนตัวท่านนะ
ก็มีเงิน
อืม
เอ้ยมีทองมีเงิน แล้วมีอะไรอีกไม่รู้ถวายห้าองค์มั้ง
เออให้ท่านไว้
ห้าองค์ กูก็พยายามจะจีบเอาไอ้มา เปี้ยนเปี้ยนเปี้ยนเข้าไป
ดียังได้อันหนึ่งเท่าไหร่นะกี่พันนะสองพัน
เออ
ฮะ
โกว่าเท่าไหร่กี่พันนะเนี่ย ไม่ใช่ที่โกบอกว่าเคยบอกว่ากี่พันทั้งพ่อทั้งปู่เอาอะ
สามพัน
สามพันอันนี้มันใช้ท้ายแล้วนะหนึ่งเจ็ดแล้ว
เออ
นี่มันหนึ่งเจ็ดมีพศอยู่ข้างล่างอันนี้มีกี่อัน
อันนี้เหรอกูครบ
ห้าอัน
ครบเด็ก
ห้าหรือหกของกูอ่ะ
สี่อันนะ
เอามีลูกชายสามลูกสาวคน
อืม
อ๋อสี่คน ผมมีสอง ผมนี่
อันนี้มันพิมพ์เก่านะ ไม่ใช่แกะใหม่นะ
เอาพิมพ์อะไรมาตีกู
พิมพ์เก่าพิมพ์เก่าพิมพ์พิมพ์รุ่นรุ่นรุ่นก่อนนะรุ่น
หน้ามันเป็นสีหน้าเหมือนกันเนี่ย แต่ข้างหลังมันเป็นภาษาไทยนะแต่รุ่นนี้มันจะเป็นริ้วๆนะเนื้อที่โกบอกของผมว่าถ้าล้างก็ขาวใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
แต่ของโกอ่ะมันเป็นเลี่ยมทองมันลงยากในของโกอันโกมันเลี่ยมทองมันลงยากถ่ายไม่สวย
ใคร ของผมเหรอ
ใหม่ของโกอ่ะไม่ลงอันนี้ไม่ดีอันนี้
อันนี้ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีไม่ดี
เอ้ยไม่ดีน่าจะกว่าขายไปแล้ว
เท่าไหร่
ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
เออขายไปสามพันเอง
มีทองเลยนะเนี่ยนี่จองสองอันเนี่ยอันเดียว
อันเดียวกูเอา กูเอาสองอัน ไปให้ไอ้หานะมันทำเอาเงินไปแล้ว
เสวี
กี่พันนะ
ฮะ
กี่พันนะเนี่ยสามพันนะ
สามพัน
สาม
นี่เหรอ
กี่พันตอนได้ออกสามพันไหม
สามพันแล้วสองพันไม่รู้จำไม่ได้รู้อ่ะ
นาน
นานแล้ว กูก็เอามาเอาบอกว่า
เอาจองสองอัน
จองสองอันให้ตังค์แล้ว
เออให้ตังค์ไปแล้ว เสร็จแล้วมันบอกว่าไม่ได้เลยโอ้ยไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องเอาอันหนึ่ง
ไม่ได้
ดีดีดียังได้อันหนึ่ง
เออ
โกแล้วเขามีหน้าใหญ่ทองคำอะโกไม่มีเขาเหรอ
โอ้โห ชักโมโหแล้ว
นี่นี่ได้อยากจะส่งตะกั่วตะกั่วตะกั่วลองพิมพ์ นี่โกไม่มีโกบอกมีสามอัน
ไอ้นี่มันหน้าเล็กนี่หว่านะ
ขนาดเล็กเมื่อกี้ไงอันทองคำโกอ่ะโกมีทองคำผมมีตะกั่ว
เออหน้าเล็กเออ เฮ้ยตัวไอ้ตะกัวมีมาสองอัน
สองอันแล้วสามอันสองอัน
ลองพิมพ์สองอันเท่านั้นเอง
อืมเอ้ยไอ้ขาวมีอันหนึ่งเลยวะ
เหรอ
ไม่รู้อันนี้ผมได้จากตะส่ง
อืม เหรอ
ตะส่งเราเนี่ยส่งหลังวัดเราเนี่ย
เออ
สรุปแล้วก็มีไม่กี่อัน
อันนี้หน้าใหญ่
เฮ้ยแต่หน้าใหญ่ก็น่าใช้มึงอะด้วย
ก็น่าใช้โกมีหลายอันเนี่ย
เหรอ
โธ่
โกมีกี่อัน
กูเหรอ
มีเป็นยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบกูก็
โดนตอนไปแล้วสามอัน
กูเปลี่ยนกูไปนี่
เอาผม
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่แท้เลยเขาว่าเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็ว่าเขาว่าไม่แท้กันนะ
โอ้อันนี้ก็ของกูแหละ
ใช่เหรอโห
ใช่
จำได้
ทำไมจำแม่นจังอันนี้จะให้ใคร
วะ
อันนี้จะให้ใครให้ผม
ก็เอาไว้เองสิ
ก็ไม่ได้ห้อยแล้ว
นะ
อันนี้เอาให้ผมก็ได้นะเนี่ย
นะ เฮ้ยเหรียญนี้อันนี้นั่นอะ
อันนี้ได้ที่ใครได้ที่ใคร
อะ
อันนี้ได้ที่ใครมา
ได้ที่ใครมา
โกซื้อที่ใครมาเนี่ยจำได้ไหม
อันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้อันนี้เขาปั๊มมาทั้งที่แรกๆเลยนะ
ครับ
ห้าสิบสี่อัน
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่หรือห้าเท่าไหร่
ห้าสิบประมาณห้าสิบ
เออ
พวกแต่ยอมพวกแต่ส่งบอกห้าสิบ
เออห้าสิบสี่
แล้วก็เขาบอกว่าลูกศิษย์ที่นี่โวยวายอนุญาตให้ทางโน้นทำว่าถ่ายรูปเอาจีวรขึงอะรูปที่เอาจีวรขึงอะให้ทางโน้นอนุญาตให้เขาทำใช่ไหม ลูกศิษย์ที่นี่ก็โวยวายกันว่าทำไมไม่ได้ถึงได้เอาบล็อกไปตีมันก็เลยเป็นขอบปั๊มตัดออกมาแต่เนี่ยชุดเนี้ยเขาน่าจะใส่ทองเยอะเพราะมันเลื่อยเข้า
ใช่
เพราะไอ้ชุดหลังเราอะที่ปั๊มตัดอะลั่นมั่งแตกมั่งเขารู้สึกน่าจะไม่ได้ใส่ทอง
ไม่ใส่ท้อใส่น้อย
ใส่น้อยเพราะอันเนี้ยเพราะผมว่ามันน่าจะแบบเลื่อยได้เขาถึงได้เลื่อยเป็นขอบเลื่อยหมด
นี่ไงล่ะเนี่ย กูว่าจะเลือดแทงเนี่ยนะเว้ย
แล้วแต่โอ้โหเอาไว้เถอะ อันนี้ผมถ่ายขอบหน่อยมันจะเป็นขอบเลื่อย
เนี่ย
อันนี้ให้ใครนะผมจองก็ได้
เออ มึงจองอะไรลูกกู ตา
เขาไม่เอาเขาเอาผมไปแล้วผมเอาเหรียญ
ตาเป็นมันเลย
ผมผมเอาเหรียญเขาเขาเอาผมไปแล้วไงผมเอาเหรียญ
เออ โอ้ ที่จริงถ้าถ้าพูดถึงสมัยท่านให้จริงๆนะ เราก็ได้เยอะ
ของผมมันเขียวของโกขาว
เหรอ
เนี่ยของผมเนี่ยเขียว
เอ้ยทำไมนี่มันเป็นอย่างนี้วะ
เขียวเลยของผมว่าขอบเรื่อยมันจะเขียวบึงเลย
ฮะ
ของผมเขียว
เขียวเหรอ
ใช่ของผมเขียว เดี๋ยวนี้ผมก็ได้
ไอ้นี่มันปั๊มนี่วะ
เขาเลื่อยนี่ไงโกดูดิ ดูหูดิ
โอ้
เลื่อยเห็นไหมล่ะของผมเขียวปึงเลย ไปดูไปใส่อะไรโดนตรงไหนเข้า แต่ของโกขาว
ทำไม เออ
ของผมเขียว แต่เลื่อยเหมือนกัน
อันนี้ทำยังไม่ครบเลย
ก็งานมือโกงานมือมันมันไม่ได้เก็บตะไบนะโกเลื่อยแล้วก็เอาเลยเนี่ย
เออ
พอเลื่อยแล้วก็เอาเลยก็ขอบเนี่ยดูฟันเลื่อยอาจจะเก็บหลังเก็บอะไรนิดหน่อย เพราะนี่ก็เลื่อยอันนี้ก็เลื่อย เนี่ยนี่ของโกเนี่ยนี่ก็เลื่อยเนี่ยนี่ก็เลื่อย นี่ปั๊มตัด นี่ของโกปะเนี่ย
จมูกแบนแต่แต่เลย
นี่เจ้านี่ก็ยังพอมี ของโกกระโดง
อัน อันนี้บางอัน
ส่วนมากจะแบนไม่ขึ้น
ติด ติดเลยอ่ะ
ผมว่ามันแข็งปั๊มไม่ขึ้น
เออ มันแตกด้วยสิ
แต่ครับบางอันเนี่ยลั่นลั่นขอบเนี่ยลั่นเลย ก็ส่วนมากอะถ้าเหรียญปั๊มอะบางทีอะลั่น แต่ ตัวรีดอะไม่ค่อยเท่ากันมีทั้งหนามีทั้งบางนะตัวตัวเหรียญ
บางหนา
อ่าถ้าเพราะว่าผมว่ามันอยู่ที่ลูกกิ้งไอตอนที่รีดออกมาว่ามีทั้งหนาทั้งบางอันหนาหนาส่วนมากลั่น
อืม
ผมว่ามันแข็ง นี่ขอบเลื่อย นี่ของตะลัด
ใช่
ของใคร
ของตะลัด
เหลืองเหมือนกันเหรอ
เราไปอยู่กับเหลืองเหมือนผมน้องเขาเหลืองผมเขียว
อยู่ที่ใครวะ
นู่นอยู่พี่ที่นครสวรรค์นะนี่ขอบเลื่อยครับของตะลัด
เอ้ยมันได้ไปแล้วขายไปแล้ว
ผมมาซื้อมาแล้วผมไปรับปากพี่เขาไว้พี่เขามาขอคืนมา
อันนี้อันนี้สวยอะ เหลืองเหลืองเขียวเขียว
ของตอนนั้น
เหลืองแต่นั้นขอบเลื่อยเหมือนกัน
ก็สวยนี่หว่า
สวยก็ผมไปรับปากพี่เขาไว้โอ้นานแล้วให้เขาไป
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
เหรอ
ให้เขาไปนานไปอยู่ที่นครสวรรค์
อ๋อไปซื้อซื้อซื้อตลาดมา
ซื้อตั้งแต่ตอนยังไม่ตายโน่นซื้อตั้งแต่ยังไม่ตายซื้อซื้อหน้า
ซื้อเท่าไหร่วะ
รวมรวมแสนกว่าก็แต่ผมขายพี่ก็ไปสองแสนมั้งจำไม่ผิดนะแต่ซื้อก็รวมๆแล้ว ก็เขาห้อยมาหางปู่ศรีอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะตลาดตอนก่อนตายเล่าให้ฟังเขาห้อยเสื้อเชิ้ตจังโกเนี่ยมันแลบออกมานอกเสื้อหลวงปู่ตาไม่เห็นนะจับปุ๊บบอกอันนี้ของข้า หลวงปู่ศรีละปุ๊บตลาดเขาเล่าให้ฟังห้อยออกมาแล้วมันหลุดออกมานอกเสื้อลอดกระดุมอ่ะ
เออ
หลวงปู่ตาไม่เห็นว่าจับพับปุ๊บอันนี้บอกอันนี้ของข้า อันนี้ตลาดเขาเล่าให้ฟัง
อ้าวจริง ของท่านท่านรู้อ่ะ
เขาจับนะว่าแต่ตาท่านก็ไม่เห็นแล้วมาตอนจะแก่จะมรณภาพแล้ว
เออ เออเออ
จับปุ๊บบอกอันนี้ของข้าก็บอกว่ายังให้ถอดมาท่านยังเสกให้อีกตั้งนาน
เออ
ทีแรกผมไม่ได้ขายกันหรอกเขามาทวงผมไม่ได้ไปรับปากเขาไว้ อันแรกให้โอ๊ตที่หัวรอไป อันหนึ่งซื้อจาก แปดริ้วผมซื้อจากแปดริ้วส่งมานั้นก็แสนกว่าบาท สวยขอบเลื่อยที่โอ๊ตมีอัน
เหรอ
ไอโอ๊ตพอให้มันถ่ายลงสือมันไม่เอามา เหนียงโก้เขา
ฮะ
เหนียงโก้เขา โก้เขามีโก้เขามีสามอันมั้งสามสองก็สาม
แล้วอยู่ครบอ่ะ
ครบ
โอ้ก็ใครจะมาซื้อผมหรอก
นั่นแน่เห็นไหม
ผมเรียกแพง
ฮะ
โก้เขาบอกใครจะมาซื้อเขา
ผมขายแพงนะซื้อซื้อกูจะเอาไง
เนี่ยเนี่ยโก้ไม่เอาให้ผมมาให้ผมถ่ายทีหลังเนี่ยโก้มีจานเนี่ยนะเดี๋ยวมันติกอะ
เออยังยังไม่ได้เอามา
เออ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แล้ว
หายไปแล้ว
ถ่ายเก็บไว้แล้วครับถ่ายเก็บไว้แล้วยังไม่ได้ลงครับ
ลงอันนี้ตัวเดียวอ่ะนะ
ลงหลายตัวลงมาอุนะมาอุงก
เหรอ
ครับนะมาอุลงข้างหลัง เฮ้ยตอนนั้นก็ไม่เอามาหาผมว่าหาไม่เจอ หาไม่เจอ
ไม่งั้นลงเป็นองค์ดาราไปแล้ว
แม้เป็นองค์ดาราไปแล้วนะนะให้ผมก็แล้วไม่มีใครเอา
ทำไม
รุ่นสองอ่ะไม่มีใครเอาไงเขาเอาพรมกันผม้เอา
โอ ย
รุ่นสองก็แหละ
กูเอาอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้จะสามดารา
แล้วมึงหาจานไม่มีเลยเว้ย
ไม่มีจะพวกตายอมพวกอะไรบอกเข้าไปให้จานมีสองเหรียญที่แกคนเพื่อนแกเหรียญเหรียญโกเหรียญอ่ะแล้วโกไม่ได้เหรียญที่ใครมาเหรียญเนี่ย
ไม่รู้อ่ะได้ที่นี่แหละ
เออก็คงพวกตาขาวพวกอะไรเขาเขาจะยอมขึ้นไปสองคนเขาบอกมีจานแค่สองเหรียญ ขึ้นไปให้ท่านจานทีหลัง
แหมมึงเข้าไปสมัยอาจารย์ศรีท่าน ไม่ใช่ง่ายๆเว้ยดุก็ดุด้วย
เหลือที่หน้ามาเอาในหนังสือเนี่ยเสร็จแน่เสร็จแน่
เออ อะไรรู้เปล่า เวลากูไปนั่งอย่างเงี้ยนั้นถ้านั่งนี่เราก็นั่ง แล้วมีแขกมา พูดนู่นพูดนี่พูดนี่ นะ
โดนแล้วมึง
ทำไมรู้อ่ะยกตีนเลย ยกยกตีนมา จะถีบเขาอ่ะ กูเอาก่อนเลย ไป ตบเลยผมตบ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 
ขึ้นขึ้น
เออบอก บอกน้ำตาน้ำตาน้ำตา หยุดด้วย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ของขึ้น
ถามว่ารุ่นนี้จริงๆอ่ะน่าใช้มาก
นะ
ประสบการณ์เยอะรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะกว่ารุ่นแรกนะโก
เหรอ
เพราะอะไร
คนใช้เยอะ
ที่ไปโดนเพราะว่ามันมีเยอะจำนวนมันเยอะคนที่ไปโดนโดนมาส่วนมากเป็นรุ่นสองเพราะรุ่นแรกมันมีน้อยไง
โอ้
ก็ ลูกตา เนี่ยน้องพี่เตี้ยเนี่ยลูกตาเชิดอ่ะอยู่ท่าเรือคลองเตยเนี่ย
เออ
โดนลุมสี่ต่อหนึ่งห้อยเหรียญนี่เหรียญเดียวแล้วก็แหวนปูดูวงหนึ่งสองห้าวงหนึ่งฟันอย่างก็ในหนังเลย
<laughs>
ของมันสี่นะของเราคนเดียวเขาบอกว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะกลัวตายสู้มันอ่ะ ไม่มีเลยพวกฟันมันทั้งตัวเลยเขียวยับมาเลยลือกันทั้งวัดครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้รุ่นเดียวแล้วก็แหวนสองห้าของปู่วงหนึ่ง
อ๋อ
ทองแดงด้วย
แหวนเหรอ
ลูกตาเชิดแหวนสองห้าวงหนึ่งก็น้ำเต้าเหรียญเดียว
เหรอ
ก็เจอผมทุกครั้งเลยบอกว่าโยมมึงเก็บให้ดีแล้วของปู่เนี่ยมึงเก็บให้ดีเลยนะมึงอย่าไปทิ้งเด็ดขาดเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยรอดมาเพราะท่านเลยเนี่ยน้ำเต้าทองแดงเหรียญหนึ่งแหวนสองห้าวงหนึ่ง
แต่ของผมนี่จริงอ่ะ มันมีจานนะนะ ผมเห็นนะเอ๊ะมันเลี่ยมอยู่นี่มันมีจาน
เหรียญเงินน่ะ
เออมันให้
โกไม่เอามาวันนะโกมาทีหลังโกไปไง
ง่วงเลย
ง่วง
กาแฟ
กาแฟออกฤทธิ์
กูได้มาสมัยนู้นเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขับพาเด้งไป ไม่ต้องเหยียบมากนะ
เฮ้ยถ้าเอามาก่อนก็เป็นดาราเลย
ดาราดิ
คุยก่อนคุยก่อน
ฮะ
ดาราเลย
ก็คุยก่อนนะ
ไปเหรอ
ก็คุยก่อนดิ
ง่วงแล้ว
เอาเหอะเอาเหอะโกไปเหอะ อาทิตย์หน้าโกมานะอาทิตย์หน้าเสร็จเสร็จแน่นอน
เออ
โกดีครับ
เหรียญเนี่ยนะเจ้าของเจ้าของคนแก่เนี่ย เขาตามมาเอานะ
นี่ในช่างเกษมแกะโกอันเนี้ย
ก็เสมสิ
ในช่างเกษมมงคลเจริญแกะแต่จริงๆเหรียญนี้ออกแบบสวยมาก
เขาบอกเลย ฮะ
ออกแบบได้สวยมากครับเนี่ยครับเหรียญนี้ออกแบบสวยมาก
นะ แต่เหรียญมันใหญ่นะ
สวยถ้าถามผมนะสวยที่สุดในกระบวนเหรียญนี่เลยครับออกแบบเก่งมาก คนคนแกะแม่พิมพ์
แล้วก็ปั๊มเนี่ยนะมึง
ยุคยุคของในช่างเกษมครับ
มึงดูเลยปั๊มเนี่ยนะเขา
เหรียญเก๊มันก็ไม่เหมือนโกนี่มันมีทั้งเส้นมีทั้งท้องกระทะมีทั้งอะไร
เออเขาเขาทำเนี่ยนะ
มันเป็นแอ่งกระทะเลยนะโก
เออแอนปั๊มแล้วมันก็
มันจะเหมือนนูนตัวตัวหลังมันจะแบบโค้งพอปั๊มปุ๊บมันจะนูนขึ้น
เออมัน
หลังเนี่ยโค้งนิดๆเก๊มันก็ตรงๆทื่อๆ
เจ้าของมันตามมาเอาเว้ยขอเหรียญคืน ขอเหรียญนึงเว้ยเอาทองแดง
นี่หลังเรียบ รุ่นนี้ก็น้อยไม่เยอะเท่าไหร่
ไอ้ตาองค์มีเยอะเงิน
มีมีมีเขาเก็บหลายอันซุ่มซุ่มอยู่เนี่ยของเขาเนี่ย
ของเขาเยอะของผมไม่มีมีน้อย
หลังเรียบ
มีสองเหรียญน้อง
ไม่ค่อยได้ผมได้ตอนหลังมาเหรียญหนึ่ง
ฮะ
ผมไปตามเก็บตอนหลังได้มาเหรียญหนึ่ง
เหรอ
ผมรู้สึกได้สองเหรียญเองผมอะได้แค่สองเหรียญนะ
ผมมีแค่สองเหรียญ
แต่ผมอะเหลือเหรียญเดียวผมแบ่งพี่เขาแบ่งใครไปเหรียญจำไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหรียญทองแดงเนี่ยเยอะหนึ่ง
ทองแดงพันเหรียญก็ก็ไม่เยอะนะรุ่นสองเยอะกว่า
เหรอ
รุ่นสองเยอะกว่ามูนี้มูนี้ก็เป็น อ่าพันหนึ่งพันเหรียญ
ทองแดงนี่เหรอ
ทองแดงพันเหรียญเงินก็เท่ากันน้อยเหมือนรุ่นสองรุ่นสามเงินน้อย เงินน้อยกว่ารุ่นแรกนะโก เงินพวกรุ่นแรกยังมีเรารู้ว่าจำนวนประมาณสองสองเที่ยวสามร้อยเหรียญแต่อันเนี้ย นิดเดียวเงินนิดเดียวครับรุ่นสองนิดเดียวรุ่นสามนิดเดียวเงินน้อย
เหรอ ถ้าถ้าองค์แม่งเจ็บ
โกเขาเยอะ รุ่นนี้ถามผมจริงๆนะน่าใช้มาก
เฮ้ยรุ่นฮะ
น่าใช้มากเนี่ยขายก็อยู่พันกว่าบาทสองพันโกเหรียญทันชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้กูไม่มีเลยมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยะเขาเรียกว่าหนังสือสามแถว
หนังสือสามแถวก็ถอดมาจากหลังจานนั่นแหละ รุ่นนี้เป็นรุ่นท้ายๆแล้วประมาณปีสองห้าแท้ทันครับ
เอ๊ะมันเอาไปนู่นหรือเปล่าวะ วัดดอน
ฮัลโหล
วัด
ใช่ใช่อันนี้เอาไว้คันหามก็
เออกันนะ
อยู่ร้านตุโยอยู่เลย ยัง
หนังสือหนังสืออ่าอาทิตย์หน้าได้ครับ
อาทิตย์หน้าหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยดี
ยังยังยัง
อันนี้ดี
ไอ้มึงก็มีนาคองค์อยู่อะ
อันนี้ได้มาฟุกฟุก
ฮะ
อันนี้ได้มาฟุกฟุกมีองค์เนี่ยก่อนเนี่ยเนี่ยเงินก็มีเงินกี่อัน เงินมีแค่สอง
อืม
ผมไม่เก็บได้มาอันหนึ่ง
ฮะ
มีอันผมมีอันหนึ่งแอบไว้ ทองแดงเนี่ยถามว่าน่าใช้มาก
เหรอ
ถูกด้วยดีด้วย สมัยก่อนเลยนะโกเล่าให้ฟังเลย
ไอ้กูไม่มีว่ะ
ทองแดงก็ไม่มีเลย มีแอบอยู่ป่ะ
มีอันหนึ่งหรือไงก็ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกใครก็จะเอานั่นนะ พ่อกูมึงไม่เอา
เนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ยนะ
เนี่ย เหรียญเนี่ย
มาเอาก็แต่กูก็ขอก็แต่กูพ่อกูไม่เอาเนี่ย
เออ อะไรมึงจะเอาแต่เหรียญพ่อกูเนี่ย
เนี่ยครับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญเชียงแสนเนี่ยครับ ถามว่าน่าใช้มากราคาก็ไม่แพงและเสกแน่นอน
เอ้แต่เงินกูมีสองเหรียญนึงไง
เงินผมแอบเก็บไว้เหรียญนึง
จานเพียบเลย
จานเพียบเลยไปไงพี่
ยังกองน้ำ
ไปดีกว่าเว้ย
ได้ครับก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุย
กอนั่งก่อน
เออ
เอาเท่านี้นะครับแกจะกลับบ้านแล้ว